สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ผมจะพามาชมอะโวคาโดอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดพันธุ์ พิงเคตอนนะครับพิงเคอร์ตอนนะครับก็อันนี้ก็เป็นอะโวคาโด ลักษณะลูกก็จะลูกใหญ่นะครับแล้วก็ เยอะมากครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บแล้วครับเริ่มเก็บพิงเคตอนแล้วนะครับก็ จะลูกใหญ่กว่าเพื่อนครับอันนี้เปรียบเทียบจากมือผมนะ ก็คือกำไม่มิดเลยนะครับลักษณะคล้ายๆเหมือนกับพันธุ์ฮัทนะครับแต่ว่าอันนี้จะลูกใหญ่แล้วก็ตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะยาวกว่า จะยาวกว่านะครับอันนี้ก็คือกิ่งเดียวนะครับนี่ที่ให้พวกเราได้ชมกันอันนี้มาให้ชมกันเดี๋ยวผมจะให้ชมอีกทีนึง นะครับ นี่ครับพิงเคตอน ใหญ่มากนะครับกิ่งเดียวมีโอ้โห หลายลูกมากเลยครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ารสชาติจะแตกต่างจากพันธุ์ฮัทหรือเปล่าหรือเปล่านะครับเพราะว่า ส่วนมากที่เขาขายแล้วก็นิยมทานกันก็จะเป็นพันธุ์ฮัทกับพันธุ์แฮทนะครับ นี่ครับอันนี้พิงเคตอนนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น ในหนึ่งกิ่งนะครับหนึ่งกิ่งโอ้โห เต็มเลยครับ หนึ่งกิ่งกิ่งเดียวนะครับนี่ จะตกลงจากพื้นแล้วลักษณะก็ต้นจะไม่สูงมากนะครับ จะไม่สูงมากแต่ว่าลูกจะใหญ่ ลูกจะใหญ่มากเลย นี่ครับ แต่ว่าผิวไม่มันนะ ผิวไม่ค่อยมันเท่าไหร่ ผิวไม่ค่อยมันเพราะว่าเหมือนน่าจะเป็นฝุ่นเกาะเยอะเกินไปแต่ว่าของพันธุ์ฮัทเนี่ยจะ จะผิวจะออกมันกว่านี้ ผิวขรุขระนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำหนามนิดนึง ครับลักษณะใบก็จะใหญ่กว่า ใหญ่กว่าพันธุ์อื่นนะครับลักษณะใบ นี่ครับ อะโวคาโดพันธุ์พิงเคตอน แล้วก็ดอกก็จะออกเร็วมากเลยนะครับออกเร็วกว่าเพื่อน ตอนนี้ก็เริ่มเก็บขายแล้วครับผมไม่แน่ใจว่ากิโลละเท่าไหร่โอ้ลูกนี้ลูกใหญ่มากเลยใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนี่ย เปรียบเทียบกับมือผมนะ น่าจะกิโลละประมาณ สิบเชเกล ขั้นต่ำนะ สิบเชเกลก็ประมาณ ถ้าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณกิโลละประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ สิบเชเกลเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันคูณเก้าเท่าไหร่เก้ากว่า นะครับปลูก นี่ให้พวกเราได้ชมกัน ครับอันนี้คือกิ่งเดียวนะนี่ กิ่งเดียวนะครับที่ผมมาถ่ายมันจะมีทั้งหมดแล้วโอ้ น่าจะประมาณสามสิบสี่สิบลูกได้ เดี๋ยว แต่ผมว่าลูกมันใหญ่มากเลย เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสผมจะ เอาไปให้มันสุกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาทานให้พวกเราชมกัน จะดูว่าข้างในเป็นยังไง ลูกใหญ่มากเลยครับอะโวคาโดพันธุ์พิงเคตอน นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับดอกของ อะโวคาโดพันธุ์พิงเคตอนนะครับ อันนี้ก็ออกดอกแล้วนะครับ แต่ว่าลูกก็ยังเก็บผลผลิตไม่หมดเลยนะครับ ออกดอกแล้ว นี่ครับออกดอกใบก็ลักษณะจะใหญ่ ปลูก ต้นก็ไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเป็นแนวยาวไปแบบนี้ อันนี้เห็นลูกไหมครับนี่ลูกอยู่ เมื่อกี้นี่น่าจะเป็นต้นที่มีลูกเยอะมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ปลูกเป็นแนวยาวนะครับ แต่ว่าพันธุ์นี้ปลูกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น่าจะประมาณสักสามสิบสี่สิบไร่ได้ ปกติเพราะว่าอะโวคาโดมีประมาณ เกือบ สามพัน ไร่เนาะ แต่ว่าพันธุ์นี้น่าจะปลูกไม่เยอะครับ ปลูกไม่เยอะ อันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวบวกฝนนะครับ บวกฝน วันนี้ก็มีลมแรงนิดนึง ครับสำหรับอะโวคาโดพันธุ์พิงเคอร์ตอนนะครับ ก็ นี่ครับถ่ายพวกเราได้ชมกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าๆผมก็จะพยายามถ่ายอะโวคาโดได้หลายสายพันธุ์นะครับ ที่สวนผมมันก็จะมีหลายๆพันธุ์นะครับ ก็จะให้พวกเราได้ชมกัน แล้วก็จะอธิบายนะครับหลายๆอย่าง แต่ก็มีหลายคนถามมาเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ย <laughs> เรื่องปุ๋ยหรือว่าน้ำในการบำรุงดูแลเนี่ย ผมไม่ทราบนะครับว่าปุ๋ยที่เขาใช้ผสมเนี่ยมันเป็นปุ๋ยอะไรเพราะว่าเขาจะปล่อยตามสายยางเหมือนที่ผมเคยทำคลิปไปให้พวกเราได้ชมกันแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามีความรู้เกี่ยวกับยาบำรุงหรือว่ายังไงผมก็จะพยายามถ่ายลงให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ